อ่ะ ถอนเท้าข้างล่าง
ละ
เออ สวัสดียังไหวยังกลับพระยัง
ครับ
กลับเงี้ยเหรอ
ครับเจ
ฮะ กลับเงี้ย
เจ็บ
ไป
ร้อย
น้อง
ทำไรจัง
บายบาย บายช้างเลย
จัง
เออขี่กวาง
ร้อย
บางทีชอบเข้าวัดเช้ามาต้องพามาวัด มาให้อาหารปลา
ร้อยร้อย
อ่าเสร็จแล้วก็เดินมาดูหมูหมูนอนอยู่เลยขาในเล้า
ร้อย เก่ง
เอาเก่งเก่งเก่ง อ่าไปไหว้พระกัน ไหว้พระกัน ไหว้พระ กราบด้วยนะลุงนะ เขาชอบไหว้พระ อากราบ ถอดเท้าข้างล่างสรุป เอากราบ นั่งลงนั่งลงกราบ นั่งลงเออ
ร้อย
ร้อนร้อนอ่ะ
พอแตก
เออเออพระ อ่ะ เอากราบกราบพระก่อนนั่งลง หันหน้าไปนู้นที่หันหน้าทางพระเอากราบ
ห้า
เออก็โอ้โหเก่งกราบ
ครับ
กราบโอ้โห
นอน
นะ กราบ บ๊ายบายเงี้ยเหรอ